นครนายกเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดเชี่ยวโอสถอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามที่มติมหาเถรสมาคมให้ทุกจังหวัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนเพื่อน้อมจิตน้อมใจร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทย ที่วัดตาหลังในตำบลตาหลังในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยส่วนราชการประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลและเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยภายในพิธีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานฝ่ายคฤหัสถ์เปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นประธานสงฆ์นำสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญจิตภาวนาเป็นพระราชกุศลทั้งนี้ตามมติมหาเถรสมาคมที่กำหนดให้จัดพิธีดังกล่าวในทุกเดือนถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคล